สวัสดีครับ คลิปนี้ทางทีมงาน hrzoft จะมาสาธิตวิธีการ เริ่มคำนวณเงินเดือนนะครับ หลังจาก อี พี ก่อนๆที่เราทำการเซตเงินได้เงินหักเรียบร้อยแล้วนะครับ อี พี นี้เราก็จะมาสาธิตวิธีการสร้างงวดนะครับ งวดที่ผมจะสาธิตเนี่ยจะเป็น อของรายเดือนนะครับ หนึ่งเดือนเนี่ยมีหนึ่งงวดนั่นเอง นะครับ วิธีการสร้างนะครับ เราก็มาที่ เมนูเงินเดือนนะครับ แล้วก็กดที่คำว่าสร้างงวดนะครับ เราก็เลือกเป็นประเภทเงินเดือนนะครับ วันที่เริ่มงวดแรกของปีเนี่ยก็โดยทั่วไป แต่ละบริษัทก็จะเป็น วันที่หนึ่งเดือนหนึ่ง นะครับ หรืออาจจะมีบางบริษัทที่เริ่ม วันที่ยี่สิบหกเดือนธันวา ก็ ก็จะมีประมาณนี้ด้วยนะครับ อันนี้ผมจะสาธิตเป็นหนึ่งเดือนหนึ่ง นะครับ จำนวน งวดการจ่ายนะครับหนึ่งเดือนละหนึ่งงวด หรือเดือนละสองงวด โอเคผมก็จะมาสาธิตเดือนละหนึ่ง หนึ่งครั้งนั่นเองนะครับ หัวข้อต่อไปก็งวดที่ เริ่มทำเงินเดือนบน hrzoft นะครับสมมติว่าผมเริ่ม มาใช้ hrzoft เนี่ยเมื่อเดือนสี่นะครับ ผมก็จะเลือก เป็น งวดแรกของโปรแกรมก็เป็นงวดของ เดือนสี่นะครับ ก็เลือกวันที่สี่ เริ่มก็คืองวดที่สี่นั่นเองนะครับ ส่วนงวดที่งวดที่หนึ่ง สอง สามเนี่ยเราก็ทำการนำเข้าเป็นเงินสะสมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคก็ ต่อมาก็วันที่ชำระนะครับต่อมาก็จะเลือกเป็นวันสุดท้ายของของงวดนะครับ หรือเราจะเลือกเป็นวันที่อื่นก็ได้นะครับติ๊กตรงนี้นะครับ หรือว่า อ่าอยากเป็น วันถัดไปไอของ วันชำระเป็นเดือนถัดไป อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ โอเคผมจะเลือกเป็นวันสุดท้ายนะครับ เสร็จแล้วก็กดสร้างได้เลยนะครับ พอกดสร้างปุ๊บเนี่ยมันก็จะมี งวดทั้งหมดเนี่ยขึ้นมาเก้างวดนะครับ ก็คือเริ่มก็คืองวดที่สี่จนถึง งวดที่สิบสองนะครับ เราก็มาดูที่หน้ารอทำเงินเดือนนะครับ ตรงนี้ระบบก็จะแสดง งวดที่เรา ต้องเริ่มคำนวณแล้วนะครับ ก็นับจาก วันกำหนดจ่ายนะครับ วันปิดงวดเนี่ย ก่อนมาถัดมาอีกสิบห้าวันนะครับสมมุติว่า งวดที่สี่ของเราเนี่ย ปิดวันที่สามสิบนะครับ วันที่สิบห้าเดือนสี่เนี่ยมันก็ขึ้นมาแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้ เราก็ต้อง เริ่มเราต้องปิดงวด ตั้งแต่เดือน แรกถึงสุดท้ายนะครับ ถ้าเกิดเราปิดข้ามเดือนข้ามงวดเนี่ยจะไม่ได้นะครับเราต้องเริ่มปิดตั้งแต่ งวดที่สี่ก่อนนะครับ ผมก็กดคลิกเข้ามานะครับเราก็ทำการใส่พินนะครับ เพื่อให้แสดงราคาตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ทำการกดคำนวณเงินเดือนตรงนี้ได้นะครับ ระบบก็จะทำการบวกนะครับเป็นยอดสุทธิตรงนี้ให้นะครับโดยการนำฐานเงินเดือนมาบวกลบเงินได้เงินหักนะครับ ประมาณนี้นะครับเราสามารถเช็คได้นะครับว่า เงินหักหรือเงินได้เนี่ยมาจากไหนนะครับคำนวณจากอะไรนะครับโดยการคลิกที่โปรไฟล์ของพนักงานแต่ละคนนะครับ เดี๋ยวเราก็หัวข้อแรกก็จะเป็นเงินเดือน สไลด์ค่าจ้างนะครับตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นฐานเงินเดือนนะครับผม พนักงานคนนี้ก็มีฐานเงินเดือนเดือนละ สองหมื่น บาทนะครับ ค่า โอ ที นะครับคลิกมาปุ๊บถ้าเกิดมีเนี่ยมันก็จะแสดงนะครับอันนี้แสดงว่าเดือนที่สี่พนักงานคนนี้ไม่มี โอ ที นั่นเองนะครับ เบี้ยขยันนะครับ อ่านี่ก็ไม่มีเหมือนกัน สวัสดิการนะครับอันนี้ก็จะมี ขึ้นมาแสดงว่ามีการคำนวณมีการจ่ายให้นะครับ แล้วก็ดูว่าถูกต้องหรือเปล่าก็คือเราตั้งเป็น ได้สี่สิบวันต่อต่อวันที่มาทำงานนะครับ พนักงานคนนี้เข้าสิบเก้าวันนะครับก็เอาสี่สิบคูณสิบเก้าก็ได้เจ็ดร้อยหกสิบนั่นเองนะครับ หักหน้าที่จ่าย เงินเดือนของพนักงานนี้ไม่ถึงที่อาจหักภาษีก็เลยไม่มีนะครับ โอเคก็มีการหักจากการมาสายแล้วก็กลับก่อนนะครับ แล้วก็ระบบก็จะขึ้นว่าวันไหนบ้างนะครับอันนี้คือวันที่หนึ่งนะครับ วันอังคารเนี่ยเขามี เขามีการมาสายนะครับอันนี้จะเป็นการหักตาม คิดตามฐานเงินเดือนจริงๆนะครับเขาสายสิบนาทีก็ระบบก็จะคำนวณมานะครับว่ารายได้ต่อนาทีเขาเท่าไหร่แล้วก็มาคูณกัน นะครับสรุปแล้ว ก็จะถูกหักไป สิบสามจุดแปดเก้า บาทนั่นเองนะครับ หักขาดงานพนักงานนี้ไม่มีการขาดงานก็เลยไม่ขึ้นนะครับ ไม่มีการ ลาไม่ไม่รับค่าจ้างนะครับ ไปก็เงินสะสมนะครับมันก็จะขึ้นมานะครับเราทำการเพิ่มเงินสะสมของเดือนหนึ่ง สอง สามเข้ามานะครับมันก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับ หรือเราจะแก้ไขเงินสะสมก็ได้นะครับถ้าเกิดผิด โอเคต่อไปก็ เบิกค่าใช้จ่ายนะครับไม่มีการเบิกก็เลยไม่ขึ้นนะครับเบิกเงินเดือนด้วยเช่นกัน นะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวยกตัวอย่างสมยศขึ้นมาอีกคนหนึ่งนะครับ คุณสมยศเนี่ยเขาจะมี โอ ที นะครับ ระบบก็จะมีบอกนะครับ โอ ที วันไหนบ้างนะครับ แล้วก็กี่โมงถึงกี่โมงรวมเป็นการทำ โอ ที ในกะหรือนอกกะ อย่างละกี่ชั่วโมงนั่นเองนะครับ แล้วก็มีการแสดงการคูณด้วยนะครับ คุณลูกค้าสามารถตรวจสอบดูว่าถูกต้องหรือเปล่านะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ เบี้ยขยันนะครับ เหมือนคนนี้จะได้รับเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีบอกว่า โอเคเขามีคุณสมบัติได้เบี้ยขยันนะครับ เป็นการประเภทแบบนับขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือ เริ่มนับเป็นงวดที่หนึ่งนั่นเองนะครับ ประมาณนี้ นะครับ โอเค ก็คนนี้ก็จะมี กู้กยศด้วยนะครับ ก็จะมีหักไปห้าร้อยบาทนะครับ เราสามารถตรวจสอบปุ๊บ ถ้าเกิดอันไหนหักไม่ถูกต้อง หรือบวกไม่ถูกต้องเนี่ย เราสามารถที่จะแก้ไขได้นะครับ อย่างคนนี้เนี่ย ที่จริงเขาก็ควรที่จะได้ เจ็ดร้อยยี่สิบนะเราก็แก้ตรงนี้ได้เลยนะครับ สังเกตว่าถ้าเกิดแก้เนี่ยมันก็จะมีขอบสีทองทองนี้ ระบุให้เห็นว่า ช่องนี้ ตัวเลขเนี่ยไม่ได้มาจากการที่ระบบคำนวณให้อัตโนมัติ แต่เป็นการที่หัวหน้าเนี่ยหรือ HR เนี่ย เป็นคนแก้ไขหรือใส่เองนะครับอย่างเช่นเงินตกเบิกก็เช่นกันนะครับ สมมติว่าใส่ไปหนึ่งร้อยบาท นะครับ มันก็จะเป็นสีทองเหมือนกันนะครับ ถ้าสีเหลืองสีทองนะครับถ้าเกิดมีการแก้ไขอะไรก็ตามแต่นะครับ มีการแก้ไขและยอดบวกยอดเข้าไป ต้องกดบันทึกโดยการคำนวณเงินเดือนตรงนี้นะครับ ระบบก็จะทำการบวกให้แบบนี้ให้บวกให้แบบนี้นะครับ ที่ช่องยอดสุทธินะครับ โอเค เมื่อ เรามีการใส่ตรวจสอบตรวจสอบเรียบร้อยแล้วว่าเงินได้เงินหักอันเนี้ย ถูกต้องครบแล้วเราก็ กดคำว่าส่งตรวจสอบนะครับ แล้วก็มีให้ อัปโหลดเอกสารอนุมัติด้วยนะครับ ถ้าเกิดมีเอกสารก็อัปโหลดเข้ามาได้ เรากดอนุมัติอีกรอบหนึ่ง นะครับ โอเค ต่อมานะครับ ก็จะมี ขึ้นคำว่ารอชำระนะครับ สถานะนี้ นะครับ แล้วก็กดติ๊กเพื่อ ระบุว่าคนนี้เราทำการชำระไปเรียบร้อยแล้วนะครับ กดติ๊ก หรือเราก็กดติ๊กไปเรื่อยๆจนครบ จนครบคนนะครับถึงจะขึ้นคำว่าปิดงวดนี้ให้นะครับ หรือ อีกวิธีหนึ่งนะครับ เราสามารถที่จะ กดติ๊กทั้งหมดได้นะครับ ถ้าเกิดพนักงานเยอะเกินไปนะครับ ก็กดที่ตรงนี้เลยนะครับ checkbox ด้านบน กดปุ๊บนะครับ มันก็จะขึ้นว่า ชำระแล้วตรงนี้เราก็กด มันก็จะขึ้นเป็นสถานะ รอปิดงวดนั่นเองนะครับ โอเคเมื่อเราชำระแล้วครบทุกคนนะครับผมระบบก็จะไม่ให้ ย้อนกลับแล้วนะครับมันสามารถแก้ไข ได้แล้วนะครับยกเว้นอ่านอกจากเราจะกดปิดงวดนั่นเองนะครับ ปิดงวดก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับเราสามารถโหลดเอกสารต่างๆนะครับก็จะเป็นเอกสารอนุมัติเงินเดือนนะครับที่เราใส่ไป ตอนสถานะรออนุมัตินั่นเองนะครับ แล้วก็ สลิปเงินเดือนนะครับ ก็จะมีให้เลือก ว่าปัจจุบันกับทั้งรวมทั้งเดือนอันนี้จะมีผลกับการคำนวณเงินเดือนแบบหนึ่งหนึ่งเดือนมีสองงวดนะครับ แล้วก็ มีเอกสารประกันสังคมนะครับสามารถดาวน์โหลดได้นะครับพงดหนึ่งนะครับพงพงพงดหนึ่งกอันนี้ก็จะ ต้องดาวน์โหลดงวดสุดท้ายของปีเท่านั้นนะครับรวมไปถึงห้าสิบทวิด้วย นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ การ สร้างงวดเงินเดือนนะครับก็จบ การสาธิตแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ